สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
ข้าวพันธุ์แท้ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัยมั่นใจการันตีโดยกรมการข้าว ข้าวดีมีคุณภาพต้องไม่มีพันปนและตรวจสอบแหล่งที่มาได้ ปลอดภัยปลูกตามมาตรฐาน GAP หรือปลูกข้าวในระบบอินทรีย์ มั่นใจการันตีโดยโรงสีที่ได้มาตรฐาน GMP ผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐาน Q ข้าวดีมีคุณภาพปลอดภัย มั่นใจ ต้องข้าวที่ได้เครื่องหมายรับรองข้าวพันธุ์แท้ โดยกรมการข้าว
กลับมาในช่วงนี้นะคะทางกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะก็มีแนวทางนะคะในการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรผ่านระบบออนไลน์นะคะโดยมีการใช้ระบบพี่เลี้ยงค่ะเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำซึ่งเป็นบุคลากรนะคะที่เกษียณอายุราชการแล้วค่ะก็มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างเต็มที่ที่สำคัญนะคะมีจิตอาสามาส่งต่อประสบการณ์ความรู้ให้กับรุ่นน้องด้วยส่วนเขาจะทำอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กรมส่งเสริมการเกษตรได้มีแนวทางในการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร โดยจัดกระบวนการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning พัฒนาความรู้ ทักษะให้นักส่งเสริมการเกษตร สามารถขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดความรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ผ่านระบบออนไลน์ ผสานกับการฝึกปฏิบัติจริงในพื้นที่โดยมีพี่เลี้ยงซึ่งเป็นนักส่งเสริมการเกษตรรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์การทำงานในพื้นที่ให้คำปรึกษาแนะนำเพื่อให้เกิดการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลที่ชัดเจนในยุค New Normal ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีแนวทางการส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่เพื่อเป็นการต่อยอดกลไกต่างๆในการทำงานผ่านกลุ่มเครือข่ายต่างๆเช่น Young Smart Farmer วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ให้มีการเชื่อมโยงการทำงานแบบมีส่วนร่วมโดยยึดพื้นที่เป็นตัวตั้งหรือ Area Base รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์ของภาคีเครือข่ายในพื้นที่เพื่อให้เกิดการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนท้องถิ่นรวมถึงสถาบันการศึกษาที่เป็นจุดเน้นในการปฏิบัติงานของกรมส่งเสริมการเกษตรในปี 2563 มีหลักการสำคัญคือพัฒนาการเกษตรโดยยึดพื้นที่เป็นตัวตั้งกำหนดขอบเขตพื้นที่ดำเนินการที่ชัดเจนใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนมาบูรณาการการทำงานในพื้นที่
วันนี้เราก็เห็นคุณค่าของคน ที่ทำงานอยู่ที่มีประสบการณ์รวมทั้งผู้เกษียณอายุราชการที่เป็นข้าราชการเก่าของเราหรือบุคลากรใดก็แล้วแต่ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ในการทำงานในลักษณะของเชิงพื้นที่หรือลักษณะของงานส่งเสริมการเกษตรเราก็คิดว่า ถ้าเชิญบุคคลเหล่านี้ เข้ามาช่วยดูแลน้องๆ ดูแลคนรุ่นหลัง ก็น่าจะเป็นการดี การทำงานในลักษณะนี้ถ้าเราจะรอเวลาการอบรมลักษณะของการเผชิญหน้ากัน ซึ่งเอาคนมาอบรมอยู่ในห้องเรียนเดียวกันเหมือนแต่ก่อนเนี่ยก็จะทำได้ยาก ก็เลย ต้องใช้ในลักษณะของการฝึกอบรมทางไกล นะครับ ทางไกล พี่เลี้ยงเนี่ยเราจัด3ครั้ง เราก็มีการฝึกอบรมออนไลน์ นะครับ ไปทั่วประเทศ ไปทุกจังหวัดทั่วประเทศ ส่วน ในเรื่องของคนที่จะมาเป็นน้องเลี้ยง นะครับ ก็มีคนสมัครเข้ามาเกือบ 2,000 คน ตอนนี้เรา ครั้งที่3เนี่ยเราคิดว่าเราจะเอาทั้งพี่เลี้ยงทั้งน้องเลี้ยง มาเจอกัน เมื่อเจอกันแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำงานด้วยกัน นะครับ ก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็น แนวทางในการพัฒนางาน หรือพัฒนาคนของกรมส่งเสริมการเกษตร ที่คิดว่า1ก็ลงทุนน้อยด้วย แล้วก็น่าจะมีประสิทธิภาพด้วยครับ
หลักสูตรการพัฒนาบุคลากรในงานส่งเสริมการเกษตรแนวใหม่ จะเป็นการพัฒนาบุคลากรในงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ โดยใช้ระบบพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษา ให้คำแนะนำและร่วมดำเนินการ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นบุคลากรที่เกษียณอายุราชการแล้ว มีประสบการณ์การทำงานในพื้นที่ และมีจิตอาสามาส่งต่อประสบการณ์ ความรู้เทคนิคการทำงานให้กับน้องๆ หลักสูตรนี้จะเป็นการจัดระบบการเรียนรู้แบบผสมผสานทั้งการฝึกอบรมทางไกลแบบออนไลน์ และฝึกปฏิบัติจริงในพื้นที่ โดยเป็นการพัฒนาด้วยกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการ Action Research เพื่อให้เจ้าหน้าที่นักส่งเสริมการเกษตรรุ่นใหม่ ได้พัฒนาทักษะการทำงาน มีความเข้าใจพื้นที่ สามารถช่วยเกษตรกรพัฒนาและส่งเสริมการเกษตรในท้องถิ่น หรือชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของเงื่อนไขการส่งออกสินค้าเกษตร และอาหารไปยังประเทศคู่ค้านะคะเขามีกฎมีข้อห้ามอะไรอย่างไรบ้างช่วงหน้าติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ